สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ ฝากลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะมาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกนะจ๊ะพี่จะประเดิมเป็น แป๊บนึง แป๊บนึงจ้ะ อันนี้จ้ะอันนี้เขาจะเรียกว่า สลอดกอไหมคะพี่นะคะมันจะดังดังอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ลูกนี้หนูขอไว้ที่ แป๊บนึงจ้ะพี่ลางๆเนี่ยค่ะ ประมาณนี้จ้ะ อยู่ในมือก็จะประมาณนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่900 บาทจ้ะ นะคะ ลูกนี้ขอไว้ที่900 บาทหนูไม่ทราบว่าลูกอะไรนะคะคุณลูกค้าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจนะจ๊ะ แล้วคุณลูกค้าดูไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์หาหนูจ้ะพี่ 0840659180 จ้ะลูกกลมๆนี้ขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ขาจะเป็นชินราชเอนโดจีนพิมพ์แต่งจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเนี่ย เป็นสีทองกับพี่จ๋าตัดกับกล่องกำมะหยี่สีแดงอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะโคตร สวยงามมากจ้ะพี่อันนี้นะคะพี่ขอไปที่ 1,500 บาทจ้ะเป็นพระพุทธชินราชเอนโดจีนพิมพ์แต่งจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าขาสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชเอนโดจีนพิมพ์แต่งจ้ะพี่นะคะเป็นเนื้อกระไหลทองแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าองค์นี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะพี่ สวยไม่มีที่ติ สวยไม่บรรยะบรรยังสวยเกินหน้าเกินตาจ้ะพี่นะคะ อันนี้เป็นตะกรุดคู่ไม่ทราบที่จะมาเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ตะกรุดกู้ ตะกรุดคู่เก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่อันนี้ขอไปที่600 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดคู่ไม่ทราบที่นะจ๊ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นข้อมือหลวงพ่อเดิมจ้ะ เป็นสายยาวอย่างนี้จ้ะพี่แล้วก็จะมีตะกรุดดอกเล็กๆจ้ะ จะมีตะกรุดดอกเล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่แล้วก็จะเป็นด้านหลังจะเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะชุดนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ตะกรุดพ่อเดิมจ้ะอันนี้น่าจะเป็นข้อมือมากกว่านะคะพี่นะคะแล้วก็จะมีเป็น เชือกจ้ะพี่นะคะ เชือกกอๆอย่างนี้จ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยข้อมือนะจ๊ะพี่ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพีนะจ้ะ ด้านในจะมีน้ำมันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าช่วยในเรื่องอะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่ 700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อพินะนะจ๊ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ นะจ๊ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะเขาบอกว่าเป็นลิงจับหลัก นะจ๊ะ ลิงจับหลักเป็นไม้แกะนะคะพี่ตัวนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ลิงจับหลักนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ไม่ทราบว่าไม้อะไรนะคะพี่คุณลูกค้าแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่ตัวนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ตัวนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นลิงจับหลักค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นกล่อง หลวงปู่โต๊ะจ้ะ ในกล่องก็จะมี2องค์นี้จ้ะกล่องนี้ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะ ชุดนี้นะคะพี่ชุดนี้2องค์นี้นะคะพี่มาในกล่องอย่างนี้นะคะพี่สภาพด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะนะคะ มาเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ตามภาพนะคะพี่อันนี้ปิดตาปู่โต๊ะองค์ที่1จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จอันนี้ปกโพหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ ในกล่องจะมีอยู่2องค์อย่างนี้จ้ะนะคะหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันจ้ะพี่ ชุดนี้จ้ะพี่ตามสภาพนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ คุณลูกค้าปิดไปก็จะปิดไปอย่างนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าจะใส่เป็นอย่างนี้ไปให้จ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้เป็นมีด ด้ามไม้เก่าๆจ้ะเป็นของหลวงปู่สุขจ้ะ ตรงปลายจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะมีรอยจานหลวงปู่สุขจ้ะพี่ดูความเก่านะจ๊ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะเล่มนี้เป็นของหลวงปู่สุขนะคะพี่ใช่ไหมใช่หลวงปู่สุขไหมนะคะ อันนี้เป็นของหลวงปู่สุขจ้ะพี่นะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เก่ามากจ้ะพี่เก่าจริงๆจ้ะหลวงปู่สุขนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ เป็นมีดหลวงปู่สุขจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะ 084-065-9180 จ้ะนะคะเป็นมีดหลวงปู่สุขแบบนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าเป็นมีดของหลวงปู่สุขจ้า ส่วนอันนี้จ้ะ ได้มาใหม่ค่ะพี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะมีดอะไรมีดจักรนารายณ์อะไรสักอุ้ยโทษจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่เขาจะเรียกว่ามีดจักรนารายณ์อะไรประมาณนี้จ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้นะคะพี่ดูรอยจานจ้ะพี่ดูรอยจานนะจ๊ะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะสภาพก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ นะคะสภาพจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะสภาพด้านในนะจ๊ะพี่จะเป็นสภาพอย่างนี้จ้ะ มีดจากนารายณ์เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ นะคะ มีดจากนารายณ์จ้ะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะคุณลูกค้าถ้าเกิดว่าแม่ค้า พูดชื่อผิดยังไงต้องขออภัยนะคะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะ ส่วนอันนี้จ้ะเป็นพระ งั่งตาแดง3ตัว ตัวละ600 บาทจ้ะอันนี้คือตัวที่1นะคะ อันนี้คือตัวที่1จ้ะพี่เป็นพระง่างตาแดงอย่างนี้เลยนะคะ พระง่างตาแดงอย่างนี้จ้ะมีห่วงอย่างนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะอันนี้คือตัวที่1จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้คือตัวที่2จ้ะนะคะ ตัวที่2จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จะเป็นพิมพ์2หน้านะจ้ะพี่ตัวที่2จะเป็นพิมพ์2หน้าจ้ะพี่จ๋า600 บาทเหมือนกันจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวที่3จ้ะ เนี่ยจ้ะ ตามภาพนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะ084-065-9180จ้ะตัวที่3จ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นสีวลีจ้ะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจากคุณลูกค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะศิวลีนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายใช่ไหมใช่พ่อหน่ายไหม ใช่ไหม แป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าค่ะพี่ไม่ใช่เหรียญพระครูพิบูลจ้ะ เป็นเหรียญพระครูพิบูลพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญพระครูพิบูลนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะพี่จับขอบเก่าอย่างนี้600 บาทจ้ะนะคะ จับขอบเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ลงรักทองด้านหน้านะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่600 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะเป็นเนื้อกระไหลทองจากคุณลูกค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญพ่อเพชรเกาะพะงันขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะลายธงชาติ ด้านหลังมีรอยจานจ้ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า เหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ฉลุจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหรียญปู่เอี่ยมฉลุจ้ะพี่500 บาทจ้าเหรียญหลวงพ่อเพชรจ้ะไม่ใช่หลวงพ่อโสธรจ้ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อโสธรจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่นะคะองค์เล็กอย่างนี้นะจ๊ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะ500 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่นะคะ อันนี้600บาทจ้ะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ ปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ด้านหลังมีรอยจานองค์นี้600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้า อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ ปู่ทวดเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้ไม่ทราบที่จ้ะนะคะ เป็นอย่างนี้จ้ะ ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่องค์แดงๆทองๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ สภาพด้านหลังใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์จ้ะพี่500บาทพอจ้ะ นี่จ้ะมีรอยจานจ้ะ นะคะ ตามภาพจ้ะ เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์มีรอยจาน500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่นะคะ500บาทจ้ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจากคุณลูกค้า หลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะพี่นะคะ500บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้า500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานจ้ะ500บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อกลวยด้านหลังหนุมานนะจ๊ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะนะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพร500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะเป็นห่วงเชื่อมจ้ะ500บาทจ้ะพี่นะคะ เหรียญพ่อเดิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่หนูไม่แป๊บนึงอ่านก่อนหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อ กัน ไม่รู้กันไหนค่ะพี่ก็เขียนว่าพ่อกันจ้ะเนี่ยค่ะ สภาพด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะเนี่ยค่ะไม่ทราบว่ากันไหนนะคะพี่นะคะพิมพ์ไหนก็ไม่รู้จ้ะพี่ได้มาสภาพนี้นะได้มาสภาพนี้เลยจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ เหรียญพ่อกันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญพ่อกันจ้าส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะ500บาทจ้ะพี่นะคะ รูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะองค์นี้นะจ๊ะพี่ ตามภาพเลยนะคะพี่ขาเนี่ย ขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะส่วนองค์นี้จ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะ เนี่ยค่ะ มีรอยลงทองด้านหน้าจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่เป็นทรงเหมือนพระพุทธจ้ะยกมือขึ้นมาอย่างนี้นะจ๊ะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ปิดตาปู่นาคจ้ะพี่องค์นี้นะคะขอไว้ที่500บาทจ้ะมีรอยจานสวยงามมากจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ปิดตาปู่นาคจ้ะพี่จ๋า พ่อเงินจ้ะพี่กุวัดท่ามะไฟจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะตามสภาพจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะ500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋าวัดสะพานสูงจ้ะ500 บาทจ้ะ เหรียญปู่สุขจ้ะวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะพี่ตามสภาพนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้มองยากนิดนึงนะคะคุณลูกค้าสนใจก็แอดไลน์หาแม่ค้าจ้ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะนะคะเป็นเหรียญปู่สุขค่ะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ ฝากคุณลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าคนนี้นะคะสวัสดีค่ะ